ผมสันติบริษัท ST.RIZING จำกัด บริษัท ST.RIZING นะครับ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเกี่ยวกับน้ำยาทำความสะอาดคราบไขมันบนพื้นผิวโลหะนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาป้องกันสนิมให้กับอุตสาหกรรมโลหะนะครับในประเทศนะครับ และมีบริการรับจ้างชุบฟอสเฟตให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยนะครับวิสัยทัศน์ของบริษัทนะครับ เราจะเป็นผู้นำเกี่ยวกับด้านค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสินค้าด้านการป้องกันสนิมโลหะให้กับประเทศนะครับเรามุ่งมั่นวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับน้ำยาทำความสะอาดและป้องกันสนิมโลหะให้กับประเทศครับผมแล้วก็ พัฒนาสินค้าทดแทนการนำเข้าครับให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมไทยครับผมกำลังการผลิตของเราส่วนของเคมีภัณฑ์เรามีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ 50 ตันต่อเดือนนะครับและส่วนของรับจ้างชุบเรามีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ 1,250,000 ชิ้นต่อเดือนครับผมผลประกอบการของบริษัทนะครับในปีนี้เรามีผลประกอบการที่เติบโต ประมาณ 20-25% นะครับอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านบาทต่อปีนี้ครับผมแล้วก็ในปีหน้าเราคาดหวังว่าเราจะโตขึ้นอีกประมาณ 25% ครับผมรางวัลที่เราชาว ST.RIZING ภาคภูมิใจนะครับในปีที่ผ่านมาปี 2515 เราได้รับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นประเภทธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับผมในปี 2557 ที่จะมาถึงนี้เราจะพัฒนาสินค้าที่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและก็สิ่งแวดล้อมขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับกลุ่มสินค้าที่เป็น Green Product นะครับเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการได้ใช้สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับผม
รางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นประเภทการบริหารงานคุณภาพ ผู้ที่ได้รับรางวัลมีจำนวนทั้งสิ้น 6 บริษัทนะคะ
Next category is the Quality Management Award, which has totaled 6 winners of the year. Proudly, the quality industry enterprises are as followed.
แก่บริษัท ST.RIZING จำกัดนะคะ โดยมีคุณพลอยไพลินพรหมสอน รองกรรมการผู้จัดการเป็นผู้รับรางวัลค่ะ
And the final winner of this category goes to the ST.RIZING Company Limited, Ms. Ploy Pailin Promson, Deputy Managing Director.
ค่ะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความประทับใจนะคะในการมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี 2556 นะคะซึ่งก็เป็นงานที่จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ปีนี้ก็เป็นปีที่ 21 แล้วนะคะที่เรานั้นก็ร่วมกันภาคภูมิใจนะคะเพราะถือว่าเป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรตินะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะในการประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจสร้างผลผลิตนะคะมีการบริหารจัดการที่ดีเป็นที่ยอมรับนะคะในประเทศไทยแล้วก็คู่ค้าระหว่างประเทศด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะแล้วก็อีกหนึ่งงานที่เราต้องร่วมกันสนับสนุน
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำ